เตาพวกนี้จะมีระยะเวลาของมันเรื่อยๆนะครับจะเป็นเตาเล็กเตาใหญ่เตาแบบไหนก็ช่างมันจะมีเวลาของมันอยู่แล้วนะครับหนึ่งแก๊สแรก ที่พี่จ๋าเรียกว่าแก๊สลวงมันจะมาครั้งแรกที่คนมือใหม่เจอบ่อยๆก็คือพอแก๊สคายโหดีใจหนีเลยไม่ใช่นะมันต้องรออีกรอบสอง สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับเพื่อนๆครั้งที่ทำเตาเผาถ่านวันนี้พี่จ๋าจะมาบอกลาเจ้าเตามีไส้นะครับเป็นเจ้าหยดน้ำอัปเกรดออปติมัส V8 ตัวนี้รุ่นสุดท้ายแล้วที่ ทำไส้ยกเว้นลูกค้าสั่งนะอันนี้คือลูกค้าสั่งไว้คนสุดท้ายต่อไปหลังจากตัวนี้แล้วเนี่ยจะกลายเป็นรุ่นที่ไม่มีไส้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับประตูโฉมใหม่นะครับเป็นแบบเหลี่ยมแบบนี้เลยนะ ถ้าเรามองด้านหน้าไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร <laughs> เห็นมีแค่แผ่นเหล็กแผ่นประตูอย่างเดียวนะครับก็คือเปิดออกมาปั๊บ พี่จ๋าก็คือลดการทำงานของช่างให้ทำงานได้เร็วขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็เป็นประตูที่บานใหญ่ข้อพิเศษขออนุญาต ไม่ได้เกทับค่ายอื่นค่ายใดนะครับขอบอกข้อดีของค่ายตัวเองแล้วกันนะว่าเตาแบบนี้นะครับมันสามารถเอาเชื้อเพลิงหมายถึงว่าพี่จุดเอาถ่านเข้า ง่าย ออกง่ายนะครับแล้วก็ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับขนาดกำลังดีตัวนี้ 2,500 ลิตรได้ประมาณ 20 ถึง 24 กระสอบโดยประมาณนะครับถ้าเป็นอาหารกุ้งเนี่ยนะครับ20 โผล่อยู่แล้วอยู่ที่การเรียงฟืนนะครับอยู่ที่ชนิดของไม้ของท่านอย่างเช่นไม้ยูคาตัด 30 พอดีพอดีแล้วก็ยัดเข้าไปเรียงได้มันก็จะทำให้เราบรรจุถ่านได้เยอะแล้วก็การเอาถ่านออกค่อนข้างง่ายมากหลังจากที่ ถ้าเป็นรุ่นไส้นะพี่จ่าจะทำขั้นไว้ตัวนี้ขั้นเพื่อเอาไม้แผ่นนะครับไม้ที่ค่อนข้างยาวนะมาวางเรียงไว้ เรียงเป็นขั้นแล้วก็ถ้าเกิดบางเจ้าเนี่ยมีไม้ท่อนเล็กใช่ไหมเท่าฝ่ามือเนี่ยเป็นลูกเต๋าบ้างเป็นไม้ หัวไม้ โยนเข้าไปได้เลยก็ได้หรือใครต้องการเรียงไม้นะครับก็สามารถเรียงได้แบบไม่ต้องกลัวล้นลงมาก็คือเอาแผ่นวางไว้นะวางไว้เป็นขั้นใส่ทีละชั้นก่อนคือวางไว้จะมีขั้นให้อยู่นะครับสำหรับรุ่นที่ไม่มีไส้นะเป็นตัว cover นะ 2005 จะเป็นแบบลักษณะของ ตะแกรงตักออกหมายถึงว่าตะกร้าอันนี้คือสั่งเพิ่มนะครับสั่งเพิ่มตะกร้าตักตะกร้าออกมาลูกค้าได้สั่งไว้เพิ่มอยู่นะครับ2ใบเป็นตะกร้าที่สูงประมาณนี้นะครับสูงประมาณนี้ตะกร้าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนื่องจากว่าการมันจะมีชุดโค้งตรงนี้ใช่ไหมพอเราตักพวกนี้ตักเข้ามาปุ๊บส่วนที่เหลือเนี่ยก็สามารถใช้ไม้เรียงหรือไม้โยนเข้าไปก็ได้นะครับอีกชั้นหนึ่งเวลาเอาถ่านออกเปิดเตามาก็เอาโฟกลิฟต์ตักออกมาแบบนี้งาก็จะใส่แบบนี้นะครับคู่นี้ตักออกมาแล้วก็เปลี่ยนตะแกรงใหม่ตะกร้าใหม่ได้เลยนั่นคือรุ่นที่ไม่มีไส้นะครับสำหรับรุ่นที่มีไส้ก็เหมือนเดิมใช้คนหยิบเหมือนเดิมครับก็เอาฟืนเรียงไว้เราก็จะมีเก้าอี้ครอบป้องกันไม่ให้ตัวเนี้ย โดนฟืนทับโดยตรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็หยิบฟืนออกมาการทำความสะอาดก็ง่ายนะครับกวาดออกมาเนี่ยกวาดออกมาพื้นได้เลยนะครับหรือว่าใช้ตะขอใช้จอบตักเกลียวออกมาก็ได้ก็คือทำพื้นเนี่ยเอาไว้เป็นพื้นเหล็กให้เราเอาไว้กรอกถ่านนะครับสำหรับคนที่พนักงานกรอกถ่านภายใน หลายคนสงสัยทำไมไม่เอาไส้ไว้ข้างหลังมันเป็นระยะวิ่งของไฟนะครับระยะวิ่งของไฟจะต้องมีความยาวพอสมควรสำหรับเตานะครับซึ่งต้องมีแบบนี้ไส้ต้องไฟต้องเข้าด้านนู้นแล้วก็ท่อออกด้านนี้หรือใครที่อยากทำแบบเหนือประตูก็ได้แต่ว่ามันก็จะเสียพื้นที่ไปนะครับทำให้เราใช้ท่อ ตัวนี้บังประตูทำให้เราต้องหยิบฟืนถ่านยากนะครับนี่คือข้อดีของค่ายพิจารนะครับเตาไม่ใหญ่มากจนเกินไปคนงานทำงานไม่อึดอัดที่พี่จ่าเจอมานะสำหรับค่ายพี่จ่าเน้นย้ำนะพี่จ่าไม่เคยไปด้อยค่าของค่ายอื่นใดๆแล้วแต่ท่านทำไปแล้วแต่ลูกค้าคนไหนพอใจอยากได้ใหญ่ก็ทำให้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าที่พี่จ่าทำออกมาเองเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ทำงานสะดวกมากๆสำหรับ คนงานแล้วก็ตัวเราเองด้วยสำหรับคนที่ทำถ่านนะครับก็คือเอาถ่านใส่ง่ายโกยง่ายได้ถ่านไวนะถ่านเตาขนาดใหญ่ก็จะใช้เวลานานขึ้นสำหรับตัวนี้สามารถทำสถิติได้วันต่อวันหรือ36 ชั่วโมงนะครับก็ไม่เกิน36 ชั่วโมงวันครึ่งนั่นเองก็ทำงานได้นะครับประตูออกมาออกแบบมาแบบจิกนะครับแบบจิกเสื้อประเก็นแบบแบนนะพี่จ๋าใช้ประเก็นแบบแบนหรือจะเป็นเซรามิกไฟเบอร์นะครึ่งนิ้วแทนก็ได้ในอนาคตหรือเป็นกระดาษชุบน้ำก็ได้นะครับการ คายแก๊สนะครับเตาพวกนี้จะมีระยะเวลาของมันเรื่อยๆนะครับจะเป็นเตาเล็กเตาใหญ่เตาแบบไหนก็ช่างมันจะมีเวลาของมันอยู่แล้วนะครับหนึ่งแก๊สแรก ที่พี่จ๋าเรียกว่าแก๊สลวงมันจะมาครั้งแรกที่คนมือใหม่เจอบ่อยๆก็คือพอแก๊สคายโหดีใจหนีเลยไม่ใช่นะมันต้องรออีกรอบสองนะครับรอบแรกก็คือหมายถึงแก๊สไม้ที่มันอยู่บริเวณใกล้ๆท่อใกล้ๆปล่องพวกนี้นะมันโดนความร้อนจากท่อทำให้ไม้เนี่ย โดนความร้อนเนาะมันก็เลยลามคายความชื้นออกมานะครับน้ำก็จะไหลลงมาสู่ด้านล่างเราต้องทำที่ระบายน้ำด้วยฉะนั้นหลักการทำเตานะต้องมีที่ระบายน้ำไม่งั้นน้ำคุณก็จะขังอยู่ประมาณนี้นะครับสู้กับท่อทำให้ท่อเราทำงานหนักขึ้นนะใช้เวลานานขึ้นนะครับส่วน เตารุ่นที่ไม่มีไส้นะครับก็จะทำงานได้เร็วกว่ารุ่นที่มีไส้นะครับเพราะว่าในการ ความร้อน มันทั่วนะครับแล้วก็มีการระบายได้เต็มที่อีกอย่างหนึ่งเป็นสแตนเลสด้วยนะครับทำให้เตาได้ร้อนเร็วขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีงบทำเตานะเปลี่ยนไส้เป็นเลสได้ก็เปลี่ยนนะครับใครอยากได้เลสก็พี่ต่อพี่จ๋าได้เลยนะครับตัวเลสเนี่ยก็ใช้เป็นท่ออย่างน้อยต้องมี10 นิ้วขึ้นไปสำหรับเตานะเตาแต่ละรุ่นนะครับมันจะมีสเปคของมันอยู่ถ้าเป็นขนาดใหญ่กว่าของพี่จ่าเนี่ยเป็นรุ่น 5,000 ลิตรขึ้นไปเนี่ยต้องมีประมาณ 12-15 นิ้วนะครับขึ้นไปนะถึงจะให้ความร้อนสูงเตาถ้ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งต้องใช้ห้องเผาไหม้ที่ใหญ่ขึ้นเพื่อสะสมความร้อนนะครับให้ถ่านเราสุกไวนั่นเองนะครับเตาของพี่จ่าก็ใช้วัน10 นิ้วก็พอดีแล้วนะครับถือว่าอยู่ในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับการใช้พัดลมไม่ต้องเร่งแรงจนเกินไปนะครับมันสูญเสียความร้อนเราก็ใช้แค่ประมาณพอประมาณนะครับแค่ให้มีอุณหภูมิที่สูงขึ้น ดีกว่าเราไปค่อยๆใส่เชื้อเพลิงเข้าไปแต่ว่าลูกค้าพี่จ่าบางคนเนี่ยเผาไม้แห้งนะครับเขาจะมีการเลี้ยงฟืนเข้าไปในห้องเรื่อยๆนะครับไม่รีบเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเกิดการ เผาไหม้ออกมาเองการอบของมันเองนะครับไปเรื่อยๆ เวลาที่มันจะมาถึงมันจะมาเองอัตโนมัติเราไม่ต้องไปรีบเร่งอะไรมากมายแต่ว่าสถิติที่พี่จ่าทำมาเนี่ยจะต้องมีพัดลมช่วยอย่างน้อยมันจะได้คลายแล้วคลายเลยแต่ถ้าเป็นตัวแบบรุ่นใหม่ตัวที่ไม่มีไส้เนี่ยก็จะมีการทำงานอีกแบบหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ครับแบบตัวไม่มีไส้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วที่ทำณตอนนี้คือออเดอร์เคลียร์จบณตอนนี้แล้วก็รุ่นต่อไปเนี่ยที่ลูกค้าสั่งไว้จะเป็นรุ่นที่ไม่มีไส้คอยติดตามนะครับผมใครอยากเรียนรู้ในกลุ่มวิชามีสอนให้อยากเรียนภาคปฏิบัติก็จะมีอีกเคสหนึ่งเข้ามาเป็นช่วงๆหมายถึงว่าช่วงปฏิบัติเนี่ยช่วงการเรียนเนี่ยจะต้องมีการขึ้นเตาเท่านั้นถึงจะเรียนได้ยกเว้นท่านจะซื้อของซื้ออะไรมานะครับทำออกไปแล้วก็เรียนก็อุปกรณ์ของท่านเองเสียค่าไฟค่าน้ำให้พี่จ่าหมายถึงว่าท่านมาทำที่นี่นะเรียนด้วยตัวเองก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับสำหรับที่นี้คงมาบอกกันเท่านี้ต่อไปก็จะเป็นรุ่นแบบนี้ประตูเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเพื่อจะได้ให้ ความแข็งแรงนะครับยึดตึงได้ดีนะครับจิกป้องกันการรั่วซึมได้ดีนะครับ ก็ นะองค์ประกอบมันก็มีประมาณนี้นะครับเตารุ่นที่ไม่มีไส้ก็ไร้ท่อแก๊สด้วยนะครับผมฝากติดตามนะครับเจริญพร